ฉันเหงื่อออกมากทุกครั้ง เหมือนกำลังอาบน้ำ นี่ไม่ใช่การล้างพิษร่างกายของคุณ เป็นเพราะหลอดเลือดของคุณอุดตัน ชี่และเลือดไม่สามารถไหลเวียนได้ตามปกติ ความร้อนติดอยู่ในร่างกาย ชี่และการไหลเวียนของเลือด เหงื่อออกมากเกินไปอย่างไร้ร่องรอย นี่คือเพื่อนที่เหงื่อออกมาก น้ำมันจากแอนตาร์กติกที่ทุกคนตามหา วันละ 1 เม็ด คุณรู้ไหมว่ารู้สึกดีแค่ไหนที่รู้สึกสดชื่นทั่วร่างกาย
ไม่ว่าหลอดเลือดอุดตันจะรุนแรงขนาดไหน กลัวสิ่งนี้เหมือนกัน ฉันเริ่มเสียใจแล้ว ฉันเสียใจที่ไม่ได้ติดนิสัยนี้ก่อนหน้านี้ ไม่ว่ามือจะชาก็ตาม ไม่สามารถถือชามและตะเกียบได้ ขาของฉันชาและเดินไม่ได้ไกล นอนไม่หลับฝันเวียนศีรษะและเวียนศีรษะ ตอนกลางคืนก็ยังตื่นบ่อยๆ ปากแห้งและปากขม เนื่องจากระดับการอุดตันของหลอดเลือดเพิ่มขึ้น ส่งสัญญาณถึงคุณ ขอแนะนำให้รับประทานยาเม็ดเดียวทุกวัน ทับทิมนี้ ไม่ว่าหลอดเลือดอุดตันจะรุนแรงขนาดไหน แม้ว่าคุณจะไม่มีอะไรทำก็ตาม มันทำจากน้ำที่ปราศจากมลภาวะของทวีปแอนตาร์กติกา เคยทะเลน้ำลึก สกัดแล้ว อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 แอสตาแซนทิน เลซิติน โคลีน และอีกกว่า 10 ชนิด ต่อหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองของเรา สารอาหารที่ดีมาก การป้องกันการเคลือบแคปซูล ส่วนผสมของเอเซนส์ซึมเข้าสู่หลอดเลือดโดยตรง เพียงวันละ 1 เม็ด กลืนด้วยน้ำอุ่น คุณสามารถเตรียมที่บ้านได้อย่างง่ายดาย หากมือและเท้าของคุณชา 1 เม็ดสำหรับอาการวิงเวียนศีรษะปวดศีรษะและพลังงานไม่ดี เจ็บแขนขาและเดินลำบาก 1 เม็ด ใจสั่นและใจสั่น หน้าอกของฉันรู้สึกเหมือนมีหินก้อนใหญ่ทับฉัน ยังอยู่อีก 1 เม็ด เม็ดนี้มีโอเมก้า 3 95% โอเมก้า 3 มีประโยชน์อย่างไร คุณสามารถค้นหาได้ด้วยตัวเอง ไม่เพียงเชื่อมโยงจิตใจและสมองเท่านั้น เปิดหลอดเลือดและเปิดทั้งร่างกาย สู่ดวงตาและความทรงจำของเรา มันยังมีประโยชน์มากอีกด้วย 1 ขวดมี 60 แคปซูล ฉันไม่จำเป็นต้องพูดเพิ่มเติมว่าเอฟเฟกต์จะดีหรือไม่ คุณจะรู้ภายใน 5 นาทีหลังรับประทานอาหาร ที่นี่วันนี้ ผมจะให้คุณใช้ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงิน ความแออัดของคุณบรรเทาลง คุณจ่ายอีกครั้ง แขนขาของคุณชา คุณจ่ายอีกครั้ง คุณไม่รู้สึกตื่นตระหนกอีกต่อไปแล้วใช่ไหม คุณจ่ายอีกครั้ง ฉันสามารถนอนหลับได้อย่างสงบในเวลากลางคืน คุณจ่ายอีกครั้ง รับประทานครั้งละ 1 เม็ดพร้อมน้ำอุ่นหลังอาหารทุกวัน สามารถกำจัดขยะที่อุดตันจากภายในสู่ภายนอกได้ ยิ่งปัญหาหลอดเลือดของคุณรุนแรงมากขึ้นเท่าไหร่ เห็นผลชัดเจนยิ่งขึ้น ไม่มากที่จะพูด เพียงคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อถ่ายรูปไม่กี่ขวด หลอดเลือดไม่ถูกปิดกั้น ตอนนี้มือและเท้าของฉันคล่องตัวแล้ว คุณจะกลับมาขอบคุณฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ทุกเม็ดเต็มไปด้วยสารสกัดกุ้งสด เป็นชิ้นเล็กๆ คุณสามารถอาบน้ำให้หลอดเลือดของเราได้ดี เมื่อคุณพอใจแล้วอย่าใช้มันอีก มันเสียเปล่าถ้าคุณใช้มากเกินไป เมื่อคุณได้รับสินค้าและคุณพอใจแล้วให้เก็บไว้ หากคุณไม่พอใจคุณสามารถคืนสินค้าได้ ไม่ต้องกังวลเลย สิ่งสำคัญคือราคาวันนี้เป็นราคาที่ดีจริงๆ วัยกลางคนและผู้สูงอายุอายุ 40 ปี ต้องกิน จำนวนจำกัด รีบเปิดลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย ค่อยๆ ใช้มือตบต้นขาของคุณ มันสายเกินไปแล้ว